พระเดชพระคุณพระเมธีวัชราภรณ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับก็ได้ ถวายข้อมูลเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับ โครงการ พัฒนาบทบาทพระสังฆาธิการในวันนี้ เพราะฉะนั้นอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้เริ่มดำเนินโครงการ ซึ่งขณะนี้พระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิมลนะครับเจ้าจังหวัดธรรมยุทธ ประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึง มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพลเสร็จนะครับเวลาโดยประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา ได้รับความเมตตาอย่างยิ่งนะครับจากพระเดชพระคุณพระเทพสิริวัฒน์ เจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุทธวัดสัมมาชัญญาวาสกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณก็จะได้เมตตา มาบรรยายในเรื่องการบริหารการปกครองคณะสงฆ์ธรรมยุทธภาคเก้าในยุคใหม่นะครับแล้วก็พระเดชพระคุณก็ได้เมตตา ให้เจ้าคณะพระสังฆาธิการได้ถามตอบ ปัญหานะครับตอบข้อซักถามต่างๆ ครับโอกาสนี้นะครับก็ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิมล เจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ ที่ได้เมตตาเป็นประธานในโครงการพัฒนาบทบาทพระสังฆาธิการพระเลขานุการกับงานคณะสงฆ์ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ขอกราบถวายความเคารพอย่างสูง ครับกราบเรียนพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิมล เจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ ที่เคารพอย่างสูง ตามที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด ได้จัดโครงการพัฒนาบทบาทพระสังฆาธิการพระเลขานุการกับงานคณะสงฆ์ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพระราชธรรมานุวัตรมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด โอกาสนี้ ทางผู้ดำเนินโครงการได้รับความเมตตาอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณได้เมตตาเป็นประธานในโครงการดังกล่าวบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วเกล้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำไหว้พระสวดมนต์โดยย่อ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับผม
ขอนิมนต์ก็เชิญไหว้พระ ว่าตาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมัง
ธัมมังนัมมัสสา มิ
สุปตามิ
สังฆังนะมามิ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับใน
แนวคิด ในการพัฒนาบทบาทเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระเลขานุการ กับการปฏิบัติงานคณะสงฆ์ในยุคดิจิทัล เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนองงาน ขับเคลื่อนการพัฒนางานร่วมกับคณะสงฆ์ ด้วยการให้การบริการวิชาการ อบรมเพิ่มความรู้ให้พระสังฆาธิการ พระเลขานุการ ได้เข้าใจในบทบาทการปฏิบัติงานของคณะสงฆ์ในยุคปัจจุบัน รวมถึงการใช้นวัตกรรมและสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับพระสงฆ์ยุคใหม่ ได้นำความรู้ในยุคดิจิทัลมาปรับใช้ในการบริหารจัดการของคณะสงฆ์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตร้อยเอ็ดจึงกำหนดได้จัดโครงการ พัฒนาบทบาทพระสังฆาธิการพระเลขานุการ กับงานคณะสงฆ์ในยุคดิจิทัลขึ้น ดังนั้นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตร้อยเอ็ด จึงมองเห็นความสำคัญจำเป็นเร่งด่วนในการพัฒนาศักยภาพของวัดสังฆาธิการ จึงได้กำหนดจัดโครงการพัฒนาบทบาทพระสังฆาธิการพระเลขานุการกับงานคณะสงฆ์ในยุคดิจิทัล โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้พระสังฆาธิการพระเลขาธิการ ได้ปรับตัวและนำความรู้สมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานคณะสงฆ์บริหารจัดการวัดให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สอง เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับจริยาพระสังฆาธิการกับกฎหมายบ้านเมืองในโลกปัจจุบัน และการบริหารการปกครองคณะสงฆ์ธรรมยุตภาคเก้ายุคใหม่ และประการที่สามเพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานของพระสังฆาธิการพระเลขาธิการ กับงานสารบัญเพื่อสนองงานเจ้าคณะพระสังฆาธิการการสร้าง ซึ่งถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การสนองงานของคณะสงฆ์เป็นอย่างดี ผู้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้ประกอบด้วย เจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดและพระเลขาธิการจำนวนหนึ่งร้อยรูป ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตร้อยเอ็ดจำนวนห้าสิบรูปคน รวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบรูปคน ทางด้านวิทยากรในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระเทพสิริวัฒน์ วัดสัมมาชัญญาวาสเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุตท่านพลตำรวจตรีภูมิวิทย์เวชกามาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนางจิราพรมุนโพผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด และในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากพระวัฒนวชิรเมธีด็อกเตอร์รองอธิการบดีด้านวิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและ พระสุธีวชิรคุณรองอธิการบดีด้านพัฒนานักศึกษาและบริการสังคม มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วเกล้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิมลด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุตได้เมตตากล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการเป็นลำดับไปกราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบขอโอกาสท่าน เมธีวัชราภรณ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด ท่าน เจ้าคุณปริยัติธีรวงศ์หลวงพ่อพระครูศรีธรรมปารคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองรูป แล้วก็ท่านผู้อำนวยการทั้งสามส่วนงาน ทั้งผู้อำนวยการสำนักงาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยสาธารณศาสตร์ และก็ ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ ก็ และก็ขอสวัสดี หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล เลขานุการและเจ้าอาวาสทุกรูป ขอเจริญพรท่านนายพล ท่านพลตำรวจตรีภูมิพิษเวชกามา ผู้บังคับการสถานี ตำรวจภูธร ร้อยเอ็ด และก็ท่านผู้การทั้งสามท่าน ที่มาร่วมพิธีในวันนี้ เจริญพร คณาจารย์เจ้าหน้าที่ และก็ลูกๆนักศึกษาทุกชั้นปีที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ทุกๆท่าน พัฒนา พระสังฆาธิการ และก็พระเลขานุการในยุคใหม่ คำว่ายุคใหม่ก็คือดิจิตัล ที่ท่านเขียนไว้ที่ป้าย เป็นยุคใหม่ คำว่ายุคใหม่ในที่นี้หมายความว่า หลวงพ่อหลวงพี่ทุกรูป เราจะต้องทันเหตุการณ์ เราจะไป นั่ง หลับวงการเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด แต่ทีนี้ว่าจะมีข้อจำกัดอยู่ก็คือวันนี้ท่านนายพลท่านก็พร้อมกับท่านผู้การทั้งสองทั้งสามท่าน ท่านก็จะถวายมาถวายความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบอะไรระมัดระวังอะไรมั่งที่มีมันจะมีอะไรมั่งมีโทษมีคุณอะไรมั่งอย่างนี้เป็นต้น เราก็ต้อง พิจารณาตามนั้นนะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับ ขอให้ทุกท่านเก่ง เก่งเลย เอาให้ดีที่สุดและก็ให้ทันสมัยที่สุด แต่ก็ระมัดระวังครับ โดยเฉพาะพระคุณเจ้าเนี่ยถวายนะครับ ก่อนที่จะเปิดเนี่ย ถวายนาขอบคุณผู้จัด มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด ทีมงานของ เอ่อ ท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ ได้รับอนุมัติจากท่านรองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี ตลอดทั้งคณาจารย์เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ขออนุโมทนาขอบคุณที่ได้จัดได้ทำเรื่องนี้ขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้หลวงพ่อของเรารู้และก็รู้ทันเหตุการณ์ สามารถที่จะป้องกันตัวได้อะไรได้ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็น เพื่อ งานของคณะสงฆ์จะได้คล่อง จะได้เป็นไปตามระบบระเบียบสมัยใหม่นะครับ ขอขอบคุณและก็ขออนุญาตเปิดประชุม ขอให้โครงการนี้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดี ขอเจริญพรขอบคุณท่านนายพล พร้อมด้วยท่านผู้การทั้งสามทั้งสี่ท่านที่มาร่วมมาถวายวันนี้ และก็ลูกๆนักศึกษาคณาจารย์เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมพิธีทุกคนขอให้มีความสุขประสบผลสำเร็จในชีวิตจงทุกประการทุกท่านทุกคนเถิด ขอเปิดประชุมณบัดนี้
กระผมในนามของคณะกรรมการดำเนินโครงการก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์ ที่ได้เมตตาเป็นประธานและให้โอวาทในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ โอกาสนี้ขอ ไปใช่ไหมเข้าไปใช่ไหมเจ้าของโครงการเข้าไปใช่ไหม ยืนนี่ก่อน ไป หลวงพ่อชื่อขวัญครับนิมนต์ทายภาพได้ไหมครับหาอำเภออีกก่อนหลวงพ่อสวัสดิ์ครับหลวงพ่ออำเภอสวัสดิ์นิมนต์ครับ เดี๋ยวสร้างภาพไปพอเด้อนิมนต์นิมนต์